อนาคตของคุณไม่ใช่สิ่งที่รอคอยอยู่ปลายทาง ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะพบในวันหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่คุณจะสร้างขึ้นจากทุกการตัดสินใจในวันนี้ ทุกย่างก้าวที่คุณเดิน ทุกคำพูดที่คุณกล่าว ทุกการกระทำที่คุณทำในตอนนี้ ล้วนเป็นการทอเส้นทางที่เชื่อมต่อกัน คุณสามารถกำหนดอนาคตของคุณได้ด้วยสิ่งนี้ 1. ก้าวข้ามทุกสิ่งที่จะขัดขวางการสร้างอนาคตใหม่ของคุณ ทุกเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จเต็มไปด้วยอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความลังเล หรือเสียงวิจารณ์จากคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้คือกำแพงที่คุณจะต้องทลายออกไปให้ได้ อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดของอดีต หรือคำพูดของคนอื่น มาขีดเส้นทางชีวิตของคุณ ข้อที่ 2 ตั้งเป้าหมายกำหนดเส้นชัย แล้วเดินไปให้สุดกำลัง อนาคตที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่มาจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึง จงมองเป้าหมายของคุณให้เหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วเดินหน้าอย่างสุดกำลัง แม้ทางจะมืดมน แต่คนที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตได้คือตัวคุณเอง จงสร้างกำลังใจและจงมุ่งไป อย่าให้ใครมาฉุดรั้งคุณ ข้อที่ 3 ทำซ้ำในสิ่งที่ถูกต้อง แก้ไขในสิ่งที่ผิดและพัฒนาต่อไป ธรรมชาติสอนให้เรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบในครั้งแรก แต่การปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือสิ่งที่จะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณต้องการ หากคุณล้มจงลุกขึ้นใหม่ เรียนรู้จากข้อผิดพลาด และก้าวข้ามตัวเองในอดีต เพื่อเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ข้อที่ 4 มีวินัยสูงกว่าคนทั่วไป วินัยคือพลังลับของผู้ที่สร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ทำตามอารมณ์ แต่เป็นคนที่ทำในสิ่งที่ต้องทำแม้ในวันที่ไม่รู้สึกอยากจะทำ วินัยคือสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างเป้าหมายของคุณกับความสำเร็จในอนาคต ข้อที่ 5 ใช้สติในการตัดสินใจทุกการเลือก อนาคตของคุณจะถูกสร้างขึ้นจากการเลือกในสิ่งที่คุณจะทำในแต่ละวัน จงเลือกด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ ทุกการตัดสินใจแม้เพียงเล็กน้อย อาจจะส่งผลกระทบที่เปลี่ยนแปลงคุณไปแบบที่คุณก็ไม่คาดคิด เพราะฉะนั้นอย่าให้ความรู้สึกแค่ชั่วพริบตามาทำลายอนาคตของคุณ หากคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง คุณจะไม่ใช่แค่คนที่สร้างอนาคตใหม่ แต่คุณจะเป็นผู้ที่กำหนดอนาคตของตัวเองอย่างแท้จริง การสร้างอนาคตมันก็เหมือนกับการเรียงอิฐก้อนเล็กๆทีละก้อน ทุกก้อนอาจดูไม่สำคัญ และบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าแค่อิฐก้อนเล็กๆอาจจะไม่มีผลอะไรมากมาย แต่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ ทุกก้อนที่คุณวางลงไปอย่างมั่นคงและสม่ำเสมอ มันจะกลายเป็นบ้านที่แข็งแรง หรือแม้แต่คฤหาสน์ที่งดงามและยิ่งใหญ่ที่สุด แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคุณขาดอิฐไปแม้แต่เพียงก้อนเดียว หรือวางอิฐไม่ถูกที่ ความสมบูรณ์ของสิ่งที่คุณกำลังสร้างก็อาจจะหายไป ในบางครั้งอิฐอาจจะไม่ต้องเต็มก้อน เปรียบเสมือนความล้มเหลว ในบางช่วงที่คุณพบเจอ การสร้างอนาคตของคุณก็เหมือนกับการวางอิฐแต่ละก้อนที่สำคัญในแต่ละวัน การตัดสินใจแต่ละอย่างที่คุณทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วนมีความหมายและผลกระทบต่ออนาคตของคุณ หากคุณปล่อยให้มีช่องว่างหรือขาดการใส่ใจในสิ่งเล็กๆเหล่านี้ คุณอาจจะไม่สามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงและงดงามได้ในที่สุด เพราะการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องการความตั้งใจและความใส่ใจในรายละเอียดที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญในตอนแรก แต่เมื่อมันถูกเรียงต่อกันอย่างมั่นคง มันจะกลายเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความหมาย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร หลายคนมักจะคิดว่ามันคือสิ่งที่คาดเดาได้ แต่ความจริงคืออนาคตคือผลลัพธ์ที่เกิดจากการตัดสินใจที่เกิดขึ้นในทุกช่วงเวลาของชีวิตเรา ไม่ว่าเราจะเลือกทำสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้ ทุกการเลือกนั้นมีผลกระทบต่ออนาคตของเรา ซึ่งมันเชื่อมโยงกันเป็นเรื่องราวที่ยาวนาน จนเราไม่สามารถมองเห็นทั้งหมดได้ในตอนนี้ ในทุกวินาทีที่ผ่านไป คุณกำลังตัดสินใจเลือกเส้นทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่จะทำหรือไม่ทำในสิ่งใด การเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งใด ทุกๆสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่กำหนดทิศทางของชีวิตคุณในอนาคต หากคุณมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณ คุณจะพบว่าทุกเส้นทางที่คุณเดินมา จนมาถึงในวันนี้ไม่ได้เกิดจากโชคหรือเหตุการณ์บังเอิญ แต่มันมาจากการเลือกในสิ่งที่คุณจะทำในแต่ละวัน คุณอาจจะไม่เห็นผลในทันที แต่กฎของธรรมชาติจะค่อยๆชี้นำคุณไปสู่ที่ที่คุณต้องการ ชีวิตไม่ใช่การรอคอยอนาคตให้มาถึง แต่มันคือการสร้างอนาคตขึ้นมาในทุกการกระทำของเราในปัจจุบัน ลองนึกถึงการปลูกต้นไม้ คุณอาจจะไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที แต่คุณต้องการให้มันเติบโต ต้องการให้มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ ให้ร่มเงาและผลผลิตในอนาคต คุณก็ต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย และดูแลมันอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ต้นใดสามารถเติบโตได้ภายในวันเดียว ในทำนองเดียวกัน อนาคตของคุณก็เป็นเช่นเดียวกัน มันไม่สามารถเติบโตได้จากความคิดที่เป็นเพียงแค่ทฤษฎี หรือมาจากสิ่งที่ไม่สามารถสัมผัสได้ แต่ต้องการความพยายาม ความทุ่มเท และการกระทำในทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เช่นเดียวกันกับนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาความจริงในธรรมชาติ เขาจะต้องทดลองทำสิ่งต่างๆ ซ้ำๆ หลายๆ ครั้ง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ความผิดพลาดที่เขาพบเจอ อาจดูเหมือนว่ามันมาขัดขวาง แต่จริงๆ แล้วมันคือการเรียนรู้ที่จะสร้างความเข้าใจให้ลึกซึ้งเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เขาทราบดีว่าอนาคตของการค้นพบไม่ได้ขึ้นอยู่กับการคาดเดา แต่ขึ้นอยู่กับการทดสอบ การปรับปรุง และการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกขั้นตอน ชีวิตไม่ใช่เรื่องราวของการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเติบโตในทุกๆก้าว ทุกการกระทำของคุณในวันนี้คือรากฐานที่สร้างอนาคตของคุณขึ้นมา เหมือนกับหินก้อนเล็กๆที่ค่อยๆสะสมขึ้นมาเป็นภูเขาที่ยิ่งใหญ่ คุณอาจไม่เห็นมันในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ภูเขาที่คุณสร้างขึ้นจะยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า มันจะมีความมั่นคง และแข็งแกร่ง เพราะมันถูกสร้างจากความตั้งใจและความพยายามในทุกวัน การเดินไปในอนาคตที่ถูกต้อง คุณต้องเริ่มจากการเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือมีความยากลำบากเข้ามาขัดขวาง ทุกการกระทำในปัจจุบันจะเป็นการสร้างฐานที่มั่นคงให้กับคุณในอนาคต แม้ว่าเส้นทางนั้นอาจจะดูมืดมนหรือยากที่จะเดิน แต่สิ่งที่คุณจะได้อาจจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการ อนาคตไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามการคาดเดา แต่เกิดจากการกระทำที่เราทำทุกวัน การที่เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมีจุดมุ่งหมาย มั่นคง และเต็มไปด้วยความตั้งใจ คือการกำหนดอนาคตด้วยมือของเราเอง ทุกการตัดสินใจที่คุณทำในวันนี้ คือส่วนหนึ่งของการเขียนเรื่องราวในอนาคตของคุณเอง ถ้าคุณรู้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกในวันนี้คืออะไร คุณจะรู้ได้ทันทีว่าผลของมันจะเป็นอย่างไร เพราะธรรมชาติไม่เคยหลอกลวงเรา เมล็ดแห่งความมุ่งมั่นจะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความสำเร็จ ในขณะที่เมล็ดแห่งความเฉื่อยชา และการละเลย จะงอกเงยเป็นพุ่มหนามที่ขวางกั้นเส้นทางของคุณ หากคุณปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความพยายาม ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และลงมือทำโดยที่ไม่ย่อท้อ ต้นไม้ที่เติบโตขึ้นจะสูงตระหง่านและแผ่กิ่งก้านแห่งโอกาส และให้ร่มเงาแห่งความมั่นคง แต่หากคุณปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความลังเล ผลัดวันประกันพรุ่ง และความกลัว ต้นไม้ที่งอกขึ้นมาจะอ่อนแอ มีเพียงใบเหลืองโรยลา ไร้ผลผลิต หากดินแห่งจิตใจของคุณเต็มไปด้วยวัชพืช คุณก็ไม่มีทางได้ดอกไม้ที่งดงาม ทุกสิ่งที่คุณทำในวันนี้ คือการหว่านเมล็ดเพื่อเก็บเกี่ยวในอนาคต ดังนั้นจงเลือกเมล็ดพันธุ์ของคุณให้ดี ดูแลมันอย่างดี อย่างมีวินัย เพราะอนาคตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตา แต่มันอยู่ในมือคุณ และมันอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ที่คุณเลือก ว่าคุณจะเลือกปลูกอะไรลงไป ในดินแห่งชีวิตของคุณ แล้วพบกันใหม่ในช่อง 2K Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ